คิดว่าบุหรี่ไฟฟ้านะคะก็ คนอาจจะคิดว่ามันไม่อันตรายเท่าบุหรี่ที่มีการเผาไหม้จริงๆ หรือว่าเป็นแบบ old fashion cigarette นะคะ แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่อันตรายแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อ lung ไม่ได้น้อยไปกว่าบุหรี่ธรรมดาเลยค่ะ
บรรยากาศงานวันนี้น่ารักมากเลยค่ะ เป็นกันเองแล้วก็วิ่งในมหาลัยมหิดลซึ่งแบบบรรยากาศดีมากๆเลย คือความรู้สึกเราบุหรี่ไฟฟ้ามันแบบดูดง่ายเนอะแล้วมันก็หอมทำให้บางคนคิดว่ามันอาจจะไม่มีพิษมีภัยเท่ากับบุหรี่ธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วอ่ะงานวิจัยบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้านี่แหละ อันตรายมากกว่าบุหรี่ธรรมดาซะอีกนะคะ ก็อยากจะรณรงค์ว่าเออถ้าไม่สูบได้ก็ดีกว่าค่ะ
เพจวิ่งแถวบ้านติดตามเป็นแฟนเพจอยู่ครับ
ครับผม
ครับยอดเยี่ยมมากครับ
วิ่งแถวบ้าน
ยอดเยี่ยมครับ
คิดว่าไม่ควรสูบค่ะเพราะว่ามันทำลายสุขภาพแล้วก็ทำให้ปอดเอ่อแบบเสียหายค่ะ
หากใครสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากๆเนี่ยควันเนี่ยจะเข้าไปสะสมในปอดเนี่ยมากที่สุด และก่อให้เกิดมะเร็ง ปอดได้เร็วที่สุดนะครับ
เชิญชวนวัยรุ่นที่รักสวยรักงามนะคะ อย่าเพิ่งไปสูบนะคะ ไม่ต้องสูบเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราสูบแล้วผิวเราจะแห้งกร้าน เหงือกเราจะดำเราจะเป็นคนที่ไม่สวยทันทีเลยค่ะ
ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะคะ บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายเท่าบุหรี่ธรรมดาค่ะ